สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ ฝนพารวยกระ มีแนวทางเด็ดๆนะครับนำมาฝากมาตอน ท่านผู้ชมอีกตามเคยนะครับ มื้อนี้ ฝนพารวยกสิมาย้ำตัวเลขแนวทางนะครับของ หลวงพี่เมืองลับแลนะครับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับให้ ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับก็คือ ฝนพารวยนะครับได้มีโอกาสนะครับเข้าไปหา หลวงพี่นะครับเมืองลับแลเพิ่นนะครับเพิ่นก็ให้ ตัวเลขแนวทางมานะครับนำมาฝาก มาตอนท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ ฝนพารวยก็สิมาย้ำนะครับตัวเลขแนวทางนะครับของหลวงพี่เมืองลับแลให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับตัวเลขของหลวงพี่เมืองลับแลเพิ่นนะครับเพิ่นได้ ไปนั่งนะครับนั่ง ทำสมาธินะครับที่เมืองลับแลนะครับไปนั่ง ทำสมาธิที่เมืองลับแลนะครับเพิ่นก็ได้ตัวเลขแนวทางนะครับนำมาฝากมาตอนครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นก็ให้เข้าคักๆนะครับเนาะเข้าคักๆสามตัวตรงเลยนะครับ งวดนี้ ฝนพารวยก็ได้ตัวเลขแนวทางของหลวงพี่เพิ่นมานะครับก็ ปล่อยให้ท่านผู้ชมตั้งแต่ ต่องวดนะครับเนาะปล่อยให้ท่านผู้ชมตั้งแต่ต่องวดนะครับก็คือได้ปล่อยตัวเลขของเพิ่น ไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับมื้อนี้ ฝนพารวยก็ สิมาย้ำตัวเลขนะครับของหลวงพี่เมืองลับแลเพิ่นนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับ ตัวเลขของหลวงพี่เมืองลับแลนะครับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เตรียมสมุดปากกาด้วยครับเด้อท่านผู้ชมนะครับ ตัวเลขนะครับสามตัวนะครับห้า สาม เจ็ดนะครับ หก หนึ่ง เจ็ดนะครับตัวเลขสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดนะครับอันนี้ครับเป็นตัวเลข ของหลวงพี่เมืองลับแลเพิ่นนะครับ ห้า สาม เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะครับมักกะค่อยตาม บ่ชอบกะผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทาง มานำเสนอเท่านั้นนะครับไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อท่านผู้ชม เอ้าตัวเลขแนวทาง เด็ดๆนะครับของหลวงพี่เมืองลับแลมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับใส่วิจารณญาณเอานะครับใส่วิจารณญาณเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ รวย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 